วันนี้เราจะมาทายคำขึ้นต้นดีอะไรเอ่ยเตรียมตัว เปิดเพลงให้เราฟัง
ดีเจค่ะ
ถูกต้องค่ะ
ว้ายจำว่าจำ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 เอาเจ้าคือมักฟังอยู่ค่ะขอมาสั่นเพลงอัน
ดูก็รู้ว่าลูกใคร
ดูก็รู้ว่าลูกใคร
ดี
ค่ะ
ดี
เบิ่งก็ฮู้ว่าลูกไผ
ค่ะ
ดีนะ
ยังไม่ใช่ค่ะ
ดีในโอ้ย
ยังไม่ใช่ค่ะ
บ่แม่นดูก็รู้ว่าลูกใครเดี๋ยวเด้อค่ะ
ดูจากอะไร
ใน อย่าง
น่ายัง
บ่แม่น
เออ
มันอยู่ทางไหนนะดูจาก ดี
เดี๋ยวจะใบ้ให้นะคะ ดึงเส้นผมไปตรวจนะคะ
โอ้ดี
ดีเอ็นเอค่ะ
เดี๋ยวแค่มาก่อนค่ะ
ดียังเกาะ
ดีดีคิดว่า
ต่อนะคะ
ตอบว่าตั้น
ค่ะ
ยอดเยี่ยม
ดีเยี่ยม
ได้หมดค่ะ
ดี ดีเยี่ยมก็ได้
ดีเยี่ยมดีมาก
ข่อยกำลังว่าสิว่าดีมาก
ได้เวิร์ดค่ะ
เล่าเอาก่อน
เท่งเลย
ต่อนะคะ
ค่ะ
บึนบึนบึน
หืม
บึนบึนบึนเสียงอะไรคะ
ดีหยังเนาะบ้านนี่
ดียัง
ดีไซ
อะไรนะคะ
บ้านนี้เอิ้น
ดี
ดีไซดี
ดีไส้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเบิ้นเบิ้นเบิ้น
ดีไซ ดีไซ
ค่ะเสียงรถอ่ะรถต้องใช้อะไร รถใช้อะไรคะ
ดี ดีเซลค่ะ
ถูกต้องค่ะ
โอ้ยใครดอกผู้เพิ่นขับรถอ่ะผู้โตมันขับรถว่าเป็น
ต่อนะคะ นม
ดีบ่
โต เอา
ดีมอค่ะได้ค่ะ
แม่มึงต้องโตมาท่านก่อนว่า
ดื้อ
ต่อนะคะ
โอ้
จ้ะ
ขม
ดีบัว
ได้ค่ะ
เอาเรียนเจ้าคือจังแล้วเดี๋ยวหูจักคน
ตึง โอ้ยคนกินลาบงัวดู
โอ้ยจะพ่อเกี่ยวว่ายังเนาะ
เอาก็ฝากเอาละเนาะ
โอ้ย
บอย
มีหมดการฟักต่อนะคะ
ค่ะ
เย่เย่
ดีใจค่ะ
ถูกต้องค่ะ
เย้ ตั้ม
พูดแล้วแต่ทำไม่ได้สักอย่าง
พูดแล้วแต่ทำไม่ได้สักอย่าง
ค่ะ
ดีอย่างน้อยบัดนี้
ลองคิดดูค่ะ
ดีแตก ดี ดีใส่หลับงัว ดีพูดแล้วทำไม่ได้สักอย่าง
ลองคิดดูนะคะ
เอาดีไม่ได้
พูดดีหมดแต่ว่าเราทำไม่ได้สักอย่างค่ะ
อ๋อ
เอาดีไหม
ดีแต่ปากเหรอคะ
ดีแต่ปากถูกต้องค่ะ
ดีแต่ปากซื่อๆเว้าแล้วเฮ็ดบ่ได้จึง
อันนี้ว่าขางเคียงได้เดี๋ยวนี้
แต่ปากนะยังตอกชื่อก็ได้อยู่ดี
ว่าขางเคียงได้เดี๋ยวนี้
ดี
ข่อยก็ดีแต่ปากค่ะละมองอื่นบ่มีมองดีดอกข่อย
ต่อนะคะ
ค่ะ
เครื่องบินไม่สามารถเดินทางได้ตามกำหนด
เครื่องบินไม่สามารถ
ดีอย่างข่อยคือบ่เคยขี่จักเที่ยดีอีหยังล่ะ
ดีเลยค่ะ
ถูกต้องค่ะ
มันเกี่ยว
ข่อยคือบ่กล้าขี่มันก็ย้าน
โอ้ยบอกเรื่องขี่แต่ยางเส้นคันแท้หน้ากับยันตกอยู่เจ้าอ่ะ
ต่อนะคะ
ค่ะ
นำสิ่งของเหลือใช้มาประดิษฐ์ให้กลายเป็นของชิ้นใหม่ใช้งานได้
ดี
D D O 1 D I 1 D
ยังไม่ใช่ ยังไม่ใช่ ตอบให้ถูกแสดงว่าเคยได้ยินดีอะไร
D D D B 1
ไม่ใช่
ดีหยังวะ
D B O
<laughs> ยังไม่ใช่
ดีหยังดีหยังล่ะ
เคยบอกมันคุ้นคุ้นหูข่อยอยู่นี่แม่
เอา ลองคิดดูค่ะ
D D D B O D I O โอ้
ยังไม่ใช่ค่ะ
ย
ลองคิดดูค่ะลองคิดดู
D D E O D I Y D
DIY DIY ค่ะถูกต้องค่ะ
D โอ้ ยจักเทียนเนี่ยคุ้นคุ้นหูอยู่อีพ่ออีแม่เอ้ย้
โอ ยายแปรจะได้ลุ้นแล้วนะคะ
D I Y
นักร้อง
ดีทูบี
ถูกต้องค่ะ
ดีทูบี
อัปปาด
ปาด
ตึง
เจ้าอยู่ยุคนั้นตีนักเรียน
เก่งมาก
โอ้ยข่อยมันตะ90พุ่นมา
โอ้ยเนาะ
ต่อนะคะ
ค่ะ
เป็นคำสอนนะคะมี12พยางค์
เป็นคำสอน
ค่ะ
เป็นคำสอน
ดีนอก อิหยังวะ ดีนอก
ดีนอกดีในตี
ดีนอกดีในบ่
12พยางค์ไหมคะ
12 พยางค์
12 ปาดเฮ็ดให้สิว่าได้ล่ะหลาย
ค่ะ
ดี12 พยางค์
ดีนอกออกใน
นั่นแหละ
ดี
ท่องมาท่องมา
อะ
ดีข้างนอก
ค่ะ
ออกข้างใน
ยังไม่ใช่อ่ะลองท่อง
ดี
โอ้
ดีอะไร
ดี
ดีข้างนอก
บ่แมน ดีต่อหน้า
ดีนอกออกใน
โอ้บ่แมนปาด12 พยางค์
ดีดีหน้า
ดีหน้าจังไดดอก
<laughs>
ดีดี ดีหยังว่า12พยางค์เรียน
ลองคิดดูค่ะที่เป็นคำสอนนะคะลองคิดดูนะคะดีอะไรลองคิดดูถ้าได้นะคะ
ดีดีชั่วอยู่ที่ตัว ทำไป
อะไรต่ออะไรต่อ ดีชั่วอยู่ที่ตัวทำอะไรยายเลี่ยนได้แล้ว
ดีชั่วอยู่ที่ตัวทำสูงต่ำอยู่ที่ทำตัว
อยู่ที่ตัวทำดี
แต่ว่าอันนี้จะให้ทั้งสองเพราะว่าคนหนึ่งได้
โอ
หน้าคนหนึ่งได้หลัง
้
โอ้
จ้า
อ่ะให้ทั้งสองค่ะ
ย
เดี๋ยวเรามาพูดพร้อมกันนะคะ
ได้
ค่ะ
ดีชั่ว
ดีชั่วอยู่ที่ตัวทำ
ดีชั่วอยู่ที่ตัว ทำ
สูงต่ำ
สูงต่ำอยู่ที่ลำตัว
สูงต่ำอยู่ที่ลำตัว
<laughs> อายายแปลได้จับยายเลี่ยนได้เล่นค่ะ
จึง
ต่อนะคะ
เฮ้ย เหลืองค่ะ
อู้
โอ
โอ้
ได้สีเหลือง
้
มา
ต่อนะคะ
ค่ะ
ล้างลำไส้
ดีท็อกค่ะ
ถูกต้องค่ะ
ค่ะพยาธิก่อน
โอ้
โอ้ยบ่ได้ดอก
ไม่มีค่ะ
ค่ะ
เกี่ยวกับโทรศัพท์ค่ะ
เกี่ยวกับโทรศัพท์
ค่ะ
ดีแท็กค่ะ
ถูกต้องค่ะ
<laughs> คอยใส่อยู่เด้ หัวแล้วทั้งหนึ่ง โอ้ยสม
โอ้โห
ส้มอีกแล้วตามให้ทันนะคะ
ค่ะ
ต่อไปแรกๆดีหลังๆเริ่มชั่วร้ายค่ะ
ดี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 แต่ปากดี
ยังไม่ใช่ดีแตก
ดีแตกค่ะ
โอ้
ถูกต้องค่ะยายแปร
โอ้ไป ดีแตกดีแตกดีตาย
เฮ้ยโอ้ยสมมึงเอาคักๆบัดนี้เขาไปรุ่นรางวัลอย่างเดียว
ต่อนะคะ
ถึงถึงถึง
ค่ะ
เชิญแม่ไปรับเกียรติบัตรค่ะ
เชิญแม่ไปรับเกียรติบัตร ดีการ์ดโอ้เชิญแม่ไปรับเกียรติบัตร
ค่ะลองคิดดูค่ะ
เชิญแม่ไปรับเกียรติบัตรี
ด ดีเด่นบ่คะ
ดีเด่นถูกต้องค่ะ
โอ้ ดีเด่น
เออแม่ดีเด่น
โอ้ค่อยได้โจกรางวัลอยู่เนาะข่อยว่ามันข่อยสิบ่ได้ลุ้นรางวัลนะหมู่
เอาโจกโลดโจกโลด โอ้ย ข่อยก็บ่ได้
โอ
โอ
โอ้ย้ข่อยได้สีช้มพูอยู่ตึงตึ
ได้อยู่ค่ะ ต่อนะคะ
ค่ะ
ง
ปันทวัตคัดจมูก
ดีคอเจล
ถูกต้องค่ะ
ดีคอเจลอ้าวเขียวมาแล้วค่ะ
โอ้
โอ้ได้เธอได้อีกแล้ว
ต่อนะคะ
ค่ะ
รถกระบะ
ดีแม็ก
ดีม
ถูกต้องค่ะยายแปรได้อีกแล้วค่ะ
เฮ้โอ้มาแล้วมาแล้ว
ว้าว ง้อแฟน
อันดีกันเนาะ
ได้ค่ะเอาไป
เออดีกันเด้อดีกันเด้
มันคือไงแต่เลียน
อ เอา
เอาบ่ได้ เดี๋ยวไม่อยากสีส้ม
วาน
<laughs> ดวงบ่มา
ง้อดูตีดีกันเนาะนี่ มันขึ้นมาบ่บัน
ดีกันนะที่รักนะดีกันนะเราดีกันนะ
มันขึ้นมาบ่บัน มันมาบ่
หมอนบ่มา
ต่อนะคะ
ว้า
อันสุดท้ายแล้วนะคะ ถ้าได้ก็ได้เลยนะคะ
ค่ะ
นักออกแบบเขาเรียกว่าอะไร
ดีไซน์ค่ะ
ดีใจ
ให้ทั้งสองเลยค่ะ
ดีไซน์ดีไซน์
ออกบทแต่ว่า อุ้ยสีม่วงเหลือลูกเดียวแสดงว่าสีม่วงต้องได้แบ่งกันนะคะ
เยอะ ม่วงแบ่งกันพะนะ
ค่ะม่วงแบ่งกัน
ค่ะ
มันเหลือลูกเดียวค่ะ
มาค่ะ
ค่ะค่ะ
โอเค
ใครโจกคะ
ค่ะเธอจกเลย
อาโจกค่ะ
เหลือไอ้โจกคนเดียวก็ได้แต่
เพราะมันเหลือสีเดียว
แบ่งกันนะ
ว่าแบ่งกัน
ค่ะค่ะ
มาเรามาจิ้มสีม่วงก่อนมาเราแบ่งกัน
ค่ะ
โอเคค่ะสีม่วงก่อนเรียงเรียนข้างบน
เย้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 สีม่วงโอ๊ยในพุทธ10 บาท
ไอ้ไม่ได้10 บาท
โอเค
โอ้ยเลียนเลียน
มามาคนละห่อ
เอาไปซะขอยบ่แบ่งดอก
ได้
มามาคนละห่อติเธอ
ยายแปรค่ะจิ้มค่ะ
เอาไปซะเลียนขันเขียวค่ะ
เขียว เหลืองจิ้มหมดเลยค่ะ เหลืองฟ้า ว้าย
ว้า
อร่อยแตก
ย
ยายแปรหมานค่ะ
มาแล้วมาแล้วตำตำมาแล้วตำตำน้องเรียน
120ค่ะ
เออรอบหน้าเอาไหม
จ้า
เนาะ
หมานจ้า
เป็นแบบ
120จังได้10 บาทแบ่งกันกับเขาแหม